วัสดีค่ะนักเรียนนะคะ มาต่อกับข้อที่ห้านะคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าจุด P เนี่ยมีพิกัดเป็นเท่านี้นะคะ และจุด Q ก็มีพิกัดเป็นเท่านี้นะคะ โดยที่ A นะคะห้ามเท่ากับศูนย์ B ห้ามเท่ากับศูนย์ คำถามคือว่า จงแสดงว่าส่วนของเส้นตรง โอ พี นะคะทุกคน ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง โอ คิว เมื่อ O คือจุดกำเนิด นี่มีคำว่าตั้งฉากกัน คำว่าจุดกำเนิดคืออะไรนะคะ ก็คือจุดศูนย์ศูนย์นั่นเองนะคะทุกคน ดังนั้นนะคะ เขาให้แสดงว่ามันตั้งฉากกันไหม แปลว่าเราต้องหาความชันนะคะ เราต้องหาความชันของทั้งสองส่วนของเส้นตรงนะคะ อันแรกคุณครูหาความชันของตัวนี้ก่อน เส้นตรง โอ พี ก่อนนะคะ อ่า ครูให้เลย ครูให้ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยแทนความชันนะคะ ของเส้นตรงนะคะ เส้นตรง โอ พี ก่อน อ่า นะคะ ทีนี้ อ่า เราก็หาเลย เอ็ม หนึ่ง นะคะ โอ พี นะคะ ก็คือ O เป็นจุดกำเนิด P ก็คือจุดนี้เนาะ อ่า วิธีการก็คือครูให้อันนี้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ครูให้อันนี้เป็น x สอง y สอง นะคะ ความชันเอา เอา y มาลบกันก่อน b ลบกับศูนย์ แล้วก็ส่วนด้วย a ลบกับศูนย์นะคะ ก็เขียนเลย ก็เท่ากับ b ส่วน a คือจบเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ต่อไป ทีนี้เราจะมาดูความชันของ อ่า ของเส้นตรง โอ คิว นะคะ อ่า และให้นะคะ และให้ เอ็ม สอง เนี่ย แทนความชันของเส้นตรงนะคะ โอ คิว นะคะ ก็จะได้ เอ็ม สอง เท่ากับนะคะ อ่า ทีนี้ อันนี้ x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง y ลบกันก่อนค่ะ a ลบกับศูนย์ นี่ ส่วนด้วยนะคะ x นะคะ ลบ b นะคะ ลบศูนย์ ก็จะได้เป็น a ส่วนด้วยลบ b นะคะ ก็จะได้ลบ a ส่วน b นั่นเอง เราได้ความชันของทั้งสองแล้ว นั่นก็คือ b ส่วน a กับลบ a ส่วน b ทีนี้เราจะมาเช็คว่า เฮ้ย เส้นตรงทั้งสองเส้นนี้มันตั้งฉากกันไหมนะคะ ก็เอาความชันมาคูณกันเลยค่ะ ถ้าคูณกันแล้วได้ลบหนึ่งก็คือตั้งฉากกันนะคะ แล้วก็เนื่องจากเลย อ่า เนื่องจาก ความชันของทั้งสองก็คือ b ส่วน a นะคะ แล้วก็คูณกับลบ a ส่วน b คูณได้ลบหนึ่งไหมทุกคนว่า A ตัดกัน B ตัดกันนะคะ เหลือลบตัวเดียวซึ่งมันคือลบหนึ่งนั่นแหละนะคะ ก็ได้ลบหนึ่ง เห็นไหมความชันคูณกันแล้วได้ลบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราต้องให้เหตุผลด้วยนะว่าตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์นะคะ และก็อย่างนี้ มี A ห้ามเป็นศูนย์แล้วก็ B ห้ามเป็นศูนย์สรุปเลย ดังนั้นนะคะ เส้นตรงทั้งสอง ตั้งฉากกันค่ะ นี่เรียบร้อย เพราะความชันคูณกันแล้วได้เป็นลบหนึ่งนะคะสำหรับข้อที่ห้าผ่านไป ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปคือข้อที่หกได้เลยค่ะ อ่ะข้อนี้นะคะเขาบอกว่ามีมีจุดให้สามจุดคำถามก็คือว่าเป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ทุกคนต้องเข้าใจคำว่าสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนนะ ถ้าสามเหลี่ยมมุมฉากมันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ใช่ไหมคือมันจะมีด้านใดด้านหนึ่งอะทุกคน <laughs> สมมุติให้อันเนี้ย เอ็ม หนึ่ง ให้อันเนี้ยเป็น เอ็ม สอง ให้อันเนี้ยคือ เอ็ม สาม ก็คือความชันนะคะของทั้งทั้งอ่าสามด้านแบบนี้ ถ้ามันมีด้านใดด้านหนึ่งที่คูณกันแล้วเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง อย่างเช่น เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เนี่ยคูณกันแล้วมันได้เป็นลบหนึ่งแบบเนี้ยแปลว่าทั้งสองเส้นเนี้ยมันมันตั้งฉากกัน ก็มันก็เลยทำให้เกิดเป็นอ่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ดังนั้นเราจะมาหาความชันของทั้งสามด้านเลยนะคะ แล้วก็เราก็หาเลยนะคะ สมมุติคุณครูให้อ่ะนะ ถ้าเกิดมันมีสองด้านที่คูณกันแล้วได้ลบหนึ่งนะ มันก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ทุกคนต้องเข้าใจตรงกันนะอ่ะทีนี้เราก็หาเลย ก็กำหนดจุดก่อนนะคะ ให้ A B C เลยนะ ให้จุด A เนี่ยก็คือหนึ่งกับหกนะคะ B ก็คือแปด แปดนะคะ และก็ C เนี่ยก็คือลบเจ็ดกับสองแบบนี้ ทีนี้เราจะมาหาความชันของทั้งสามด้าน ก็คือเราจะหาความชัน เส้นตรงแรกก็คือ เอ บี นะคะ อ่า อ่า เท่ากับอะไร แล้วก็ความชันอีกหนึ่งก็คือความชันของด้าน เอ บี แล้วเนาะ ก็เป็น เอ ซี นะคะ และก็ความชันด้านที่สามก็คือด้าน บี ซี นะคะ นี่หาทั้งสามด้านเลยนะคะทุกคน อ่ะ เรามาเช็คดูนะคะ อ่ะ เอ บี อ่ะ อันนี้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง นะคะ เอา y ลบกันก่อน หกลบแปด ส่วนด้วย x ลบกันค่ะ ก็คือหนึ่งลบแปดค่ะ ก็จะได้เป็นหกลบแปดก็ได้เป็นลบสอง หนึ่งลบแปดก็ได้เป็นลบเจ็ดค่ะ หารกันก็ได้เป็นสองส่วนเจ็ดเรียบร้อย ต่อไปมาดูความชันของด้าน เอ ซี กันค่ะทุกคน นี่ เอ ซี นะ อันนี้คือ A และอันนี้คือ C นะคะ เอา y ลบกันก่อน นี่หกลบสองนะคะ ส่วนด้วย x ลบกันก่อนก็คือหนึ่งลบด้วยลบเจ็ด หกลบสองก็เป็นสี่ค่ะ หนึ่งลบด้วยลบเจ็ดเนี่ยก็คือเป็นแปดนะคะ ดังนั้นตัดทอนก็จะได้เป็นทอนก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองนะคะ เอาแม่สี่ไปหารเลย สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สอง แปด แบบนี้ค่ะ ต่อไปด้านสุดท้ายก็คือด้าน บี ซี นะคะทุกคน นี่ด้าน บี ซี ก็คือด้านนี้กับด้านนี้ อ่า y ลบกันก่อน แปดลบสอง ส่วนด้วย x ลบกันนะคะ ก็ได้เป็นแปดลบด้วยลบเจ็ด แปดลบสองก็ได้เป็นหกนะคะ แปดลบด้วยลบเจ็ดก็ได้เป็นสิบห้านะคะ เอาแม่ไหนตัดกันดี <laughs> เอาแม่สามไหมสามสองเป็นหก สามห้าสิบห้านะคะ ก็จะได้เป็นสองส่วนห้าค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นนะคะทุกคน <laughs> เราลองเช็คผลคูณดูอะสมมุติเอาความชันของสองด้านนี้คูณกัน ก็ได้เป็น สมมุติคุณครูเอาความชันเนาะะพิจารณาก็ได้ ความชันก็คือตัว M แล้วกันเนาะ ความชันของด้าน เอ บี เนี่ยคูณกับความชันของด้าน เอ ซี ก่อน เท่ากับสองส่วนเจ็ดคูณกับหนึ่งส่วนสอง ซึ่งมันเท่ากับสองส่วนสิบสี่ มันไม่ได้เท่ากับลบหนึ่ง ถูกไหม อ่า อันนี้กับอันนี้นะ ต่อไปเอาความชันของด้าน เอ บี นะคะ คูณกับความชันของด้าน บี ซี เอ บี ก็คือสองส่วนเจ็ดเนาะ บี ซี ก็คือสองส่วนห้า คูณกันก็ได้เป็นสี่ส่วนสามสิบห้า ซึ่งมันไม่ได้เท่ากับลบหนึ่งค่ะ ทันไหม ต่อไปนะคะ เราก็เอาความชันของ เอ ซี คูณกับ บี ซี ดูนะคะ อ่า ก็คูณดู เอ ซี คูณกับความชันของ บี ซี นะคะ ก็จะเท่า เอ ซี ก็คือหนึ่งส่วนสอง บี ซี ก็คือสองส่วนห้า ซึ่งคูณกัน อ่ะ ตัดทอนได้เลยตัวนี้ ก็คือหนึ่งส่วนห้า มันไม่ได้เท่ากับลบหนึ่งเลยทุกคน ดังนั้นมันไม่มีด้านไหนที่คูณกันแล้วนะคะ มันไม่ได้ตั้ง มันคูณกันแล้ว ความชันคูณกันแล้ว มันไม่ได้เท่ากับลบหนึ่ง ซึ่งมันมีความหมายว่ามันไม่ได้มีด้านไหนที่ตั้งฉากกันนะคะ ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยค่ะว่าจุดทั้งสามจุดนะคะ ไม่ได้เป็นจุดยอดของสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ หรือว่าอาจจะ อาจจะเขียนไว้ก็ได้ว่าเนื่องเนื่องจากไม่มีด้านใดเลยนะคะ ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ ที่ตั้งฉากกัน ก็เขียนเลย อ่าดังนั้นเราก็สรุปเลยนะคะว่าดังนั้นไม่ได้เป็นจุดยอดของสามเหลี่ยมมุมฉาก นะคะ ดังนั้นนะคะ อ่าจุดทั้งสามจุด ไม่ได้เป็นจุดยอดของสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ โอเคนะคะสำหรับข้อที่ห้ากับหกนะคะก็ผ่านไปนะคะ ต่อไปนะคะไปดูข้อถัดไปคือข้อที่เจ็ดได้เลยค่ะ